โอ้
ตื่น
ไม่ยังระบาดนี่
มา
โอ้เอามาแล้วเหรอโอ้เข้าแล้วก็ไม่บอกกันอะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีไหม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ นาวาร่าพาเลาะ
EP 3 ค่ะ
EP 3
โอ้ย เจ็บเป็นสมอยนิดนึงพี่
เป็นยังไงบ้าง ฮะ
ง่วงมากตอนนี้
ทำไมอาการไม่ค่อยดีเลย
คือกินข้าวมาแล้วมันก็ต้องเป็นปกติของคนที่ง่วงแล้วก็ง่วงมากจริงๆ
กินข้าวมาแล้วเหรอ
คือพี่พอจะมีแบบ coffee คาเฟ่หรืออะไรแนะนำหนูบ้างไหม
โอเควันนี้พี่มีร้านกาแฟมาแนะนำ
อยู่ไหน
อยู่แถวแถวสนามกีฬาบ้านเรานี่เองใกล้ๆ
ใกล้ๆ
ใช่
คือหนูง่วงจริงๆ
ชื่อร้าน อะไรนะ
เอาเจ้าสิพาไปเจ้าสิพาถามหนูหยังสัตว์เด้
แก
เออ
Pi coffee
เออ
โอเคร้าน Pi coffee นะคะเป็น
อ๋อชื่อร้าน Pi coffee
Pi coffee นะคะ
เอางี้แล้วกันพี่พาไปพี่ขับรถโอเคไหม
ได้โอเค
แล้วหนูบอกเลยว่ารอบนี้หนูขอจวดๆเพราะหนูง่วงมาก
<laughs> จวด
ไปเซ็นใดก็ได้ไอ้ขอให้จวดแต่หนูมั่นใจในรถยนต์คันนี้อยู่แล้ว nissan นาวาร่า จวดแน่นอน
โอเคเห็นเขาบอกว่าเมนูร้านนี้มีอะไรแปลกๆเยอะแยะมากมาย
อะไร อะไรล่ะ
ก็เดี๋ยวพาไปดูไง
จริงไหม
จริง
จริงไหมโอเคไปค่ะ
ไปเดี๋ยวพาไปโอเคไปเลยค่ะ
ขึ้นรถกันเลย
<laughs>
เอ้ย
ไปถึงแล้ว
แทบจะนอนในรถได้เลยเมื่อกี้แอร์ก็เย็นรถก็นิ่ม
ถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้ว โห
ร้านที่เราจะมากินกาแฟกัน
ร้านสวยมากเลย ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ในร้าน Pi coffee กันแล้วนะคะ และตอนนี้เราอยู่กับน้องแอ๊กนะคะ
สวัสดีครับ
ซึ่งน้องจะเป็นบาริสต้าของทางร้านนะคะ เดี๋ยวเมนูที่อยู่บริเวณตรงนี้นะคะ จะเป็น signature ของทางร้านนะคะ เดี๋ยวให้น้องแอ๊กเป็นคนอธิบายค่ะ
ครับผมเริ่มของตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเมนูsparkling black sparkling ยูสุนะครับผมตัวข้างล่างจะเป็นไซรัปส้มยูสุชีสเค้กนะครับผม
มือน้องซันยุงสิล่ะ
แล้วก็จะมีโซดาครับแล้วเราจะ top ด้วยช็อตกาแฟดำข้างบนครับผม
อ่าฮะ
ตัวนี้จะเป็นกีวีอัญชันครับข้างล่างเราจะเป็นกีวีสับหยาบครับผมแล้วก็มี ไซรัปกีวีครับผมตัวต่อไปนะครับจะเป็นตัว choco สตรอเบอรี่ครับข้างล่างจะเป็นนมสตรอเบอรี่ครับแล้วเราจะ top ด้วย ช็อกโกแลตแล้วก็จะมีฟองนมข้างบนครับผม
อ๋อค่ะ
ครับตัวนี้จะเป็นคาสคาร่า lemon tea ครับเป็นชาเชอรี่เปลือกกาแฟครับผม เขาจะให้ feel คล้ายๆชามะนาวครับเปรี้ยวๆหวานๆเป็นชาสไตล์สูตรที่ร้านครับผม
ค่ะ
ครับ
มาถึง
ของหวาน
เป็นตัว
ของหวาน
ขนม
ครับตัวนี้จะเป็น Japanese cheesecake ครับผมเขาจะเนื้อละมุนละมุนนุ่มๆครับคล้ายๆเค้กไข่ครับผมใช่
อ๋อเค้ก
ไข่
ตัวถัดไปครับจะเป็นตัว red velvet ครับผมเขาจะเป็น เปรี้ยวๆครีมชีสเขานิดหน่อยครับผมเป็นซอสเบอร์รี่
อ๋อน่าทานมาก
สีสวยมากเลย
ใช่ จะกินสีหรือกินขนม
กินสีกินขนมกินทุกอย่าง
อันนี้คือฟองนม นี่คือฟองน้ำ <laughs> โอเค ขอบคุณน้อง
ขอบคุณ
คร
เอกมากค่ะ
นะคะขอบคุณค่ะ
ับขอบคุณครับ
เดี๋ยวทีนี้เรามาชิมกันเลยนะคะ ว่าเมนู signature ของทางร้านจะเป็นอะไรกันบ้าง แล้วมีรสชาติที่แบบ ถูกใจคอกาแฟของเรามากแค่ไหน
เห็นไหมพี่บอกแล้ว มีเมนูแปลกๆแปลกไหม
แปลกมาก
เดี๋ยวมาลองชิมกันดู
อย่างเช่นปกติฟองน้ำจะไม่ได้อยู่ตรงนี้
ใช่ฟองน้ำจะอยู่ตรงนู้น
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาที่แก้วแรกกันก่อน จัดไปเลยค่ะ หาดลงไป
เขาบอกว่าให้เทใช่ปะ
ยาใช่ค่ะ
เทหมดเลยเหรอ
ใช่ โอ้ยคือศูนย์เถอะเนาะอยู่บ้านไม่เคยกินกันจังสันละ
อุ้ยแม่ กินแต่โอเลี้ยงมานะกินโอเลี้ยงมาเห็นปะโอ้ย
อาเทใหม่ค่ะหาดใหม่
เทแบบ
เทแบบผู้ดีอังกฤษค่ะ
อ่ะลองดิอ่ะผู้ดีผู้ดีลองดิอ่ะผู้ดีลอง
คือจะบอกว่าหม่อมพ่อกับหม่อมแม่สอนมาจากที่บ้านนะคะ เวลาที่จะเทช็อตกาแฟนะคะ ให้เอียง 45 องศาค่ะ แล้วก็เทลงไปแบบนี้ค่ะ เป็นไงคะ
อ๋อได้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 
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นการผสมคลุกเคล้าระหว่าง coffee นะคะ แล้วก็น้ำเอียงบัว <laughs> ชิมเลยค่ะ
น้ำส้ม
ชิมเลยค่ะ
ชิมเลยใช่ไหม
คอกาแฟใช่ค่ะ
มันต้องคนไหม
ไหนดูสิคอเป็นกาแฟหรือเปล่า <laughs> เอ้ยดีอ่ะ กาแฟมันแยกชั้นแล้วก็แบบ
เอาอย่างนี้
อ่ะพี่ลองชิมดู โอ้ยนอก็สิซูนแทนนอ
โอ้ยกินแบบยังไม่ต้องคนก่อนนะ เดี๋ยวขอชิมข้างล่าง
เอาพี่ไม่ใช่คนหรอดีๆไม่มันก็จะกินแยกชั้นไง
ไม่ลองก่อน
โอ้ยเฟชิวเฟชิว
เกือบจะได้กินแล้วอะไรเนี่ย
โอ้ยเนาะ
เอาไหม
บ้าน เจ้าอยู่ไส
บ้าเอ้ย โอ้ย
อาชิมเขาให้กินเป็นชั้นนะ การกินกาแฟแบบนี้คือ ต้องกินเป็นชั้นบ้าเหรอเขาให้กินเป็นชั้นเขาให้กินเป็นชั้นกินเป็นชั้นค่ะ
อืม
แล้วก็ดูดขึ้นมามันจะเป็นกาแฟตามตบท้ายค่ะ เจอกาแฟหรือยังคะ
อืม
มันจะเป็นยังไงบ้างชั้นแรกที่กินไป
โอ้ แซ่บแห้ง
ชั้นแรกที่กินไป
อร่อยมันจะออกเปรี้ยวใช่ไหมพอเปรี้ยวแล้วพอดูดขึ้นมาแล้วมาเจอกาแฟมันก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง
อ๋อ แล้วก็มาเจอกาแฟ ถูกอันนี้คือ
ที่มันผสมกัน
เขาเรียกว่าการกินกาแฟแบบนี้คือปกติที่เรากินเราจะเป็นแบบมาเคียโต้แต่ทีเนี้ยพอกินกาแฟแบบนี้มันจะชั้นแรกมันจะเป็นเหมือนน้ำผลไม้ใช่ไหม
อ๋อ
มันจะได้รสเปรี้ยวแล้วทีนี้ขึ้นมาจะเป็นกลิ่นกาแฟอันนี้คือ signature ของการกินกาแฟแบบนี้เจ้าอย่าไปค้นเด้อ
อ๋อ เอ้าวางสั่น
อ่ะเดี๋ยวขอถอดมงกุฎก่อน <laughs> ถ้าถอดมงกุฎ
อร่อยอ่ะ
หนูขอกินสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ฟองนมนะคะ
กินดีๆกินดีๆ
ใช่ อันนี้ก็คือ
ฟองนมฟองนมนะตกลงฟองนม
ใช่ เอาจริงๆ อันเนี้ย
อันนี้ต้องคนไหม
เราสามารถโคเลได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราจะรวมกันระหว่างช็อกโกแลตแล้วก็สตรอเบอรี่ จะบอกว่าที่ใส่ face shield มาทั้งหมดอะจบเพราะงานนี้แหละ
เออ จบเลย
โอเคนะคะ จะใช้การโคเลนะคะ
เอ๊ะทำไมมีดึงขึ้น
ไม่กำลังจะบอกว่าปกติอะเป็นคนไม่ชอบกินสตรอเบอรี่เพราะว่ามันจะเปรี้ยวแปลกๆ
อืม อืม
เวลาที่เราไปกินสตรอเบอรี่ที่มันเป็นน้ำสตรอเบอรี่จะเปรี้ยวแปลกๆ แต่อันเนี้ยสตรอเบอรี่มันหวานแล้วมันก็ละมุนมากแล้วพอมารวมกับช็อกโกแลตเนี่ยมันก็เลยเข้ากันไปเลย
อืม
มันเหมือนกับเรากินไอติมที่เป็นสตรอเบอรี่ข้างในแล้วก็มีช็อกโกแลตข้างนอก อร่อยดอย
ยี่ห้ออะไร <laughs> ยี่ห้ออะไร
เอออร่อยโอ้นี้อร่อยจริงๆนะ
กะทิ เหรอ อันนี้ก็น่าอร่อยนะแกชิมดูไหม
<laughs> อ่ะหนูให้นี่แล้วกันอ่ะไปที่เมนูอื่นบ้าง
อ่ะ
อันนี้หนูยึดเลยอร่อยดี โคเลแป๊บ อยากกินแบบหยองเข้ากัน อ่ะกินอันนี้
ให้พี่กินนี้
ใช่เพราะว่าอายุเยอะแล้วก็ต้องกินเป็นอัญชันเลมอน
ดูตรงไหนว่าอายุเยอะ
เจ้าเฒ่าแล้วไหม เออ กีวีวิธีการกินที่ถูกต้องพี่ต้องกินยอดอันนี้ก่อน <laughs> พี่ต้องกินยอดอันนี้ก่อนนะเพื่อให้รับรสชาติของเขาเรียกว่า natural you know yeah ต้องกินอันนี้ก่อน
เออ อาชิม
ให้มันกลิ่นเขียวมันเข้าไปในปาก <laughs>
อาชิมก่อน
โอ้แต่มีคนอยากกินต่อให้
อันนี้อะไรนะกีวีนะ
อัญชันกีวี
อัญชันกีวี
บ้านบุฮูจักกีวี
ข้างล่างเป็นกีวีสับหยาบ
ใช่เขาว่าเป็นกีวีสับหยาบ
อันนี้
อันนี้คือกีวีสับหยาบอันนี้คือคนหยาบ
พี่ว่าพี่เอาหลอดกินผิดอันนะเนี่ยอันนี้มันต้องเป็นหลอดใหญ่ คิดว่านะ แต่ไม่เป็นไรขอชิมก่อน
บันยูแซง
โอ้ยบานอยู่น้ำ
อ่ะลอง
ใกล้ๆกัน
ริมรสดู ซีดเลยอ่ะ โอ้ยเอาละสิกินเบิร์ดแก้วหุ่นบอยู่นี่
ป๊าบโซดาไหมคือซีดเถอะวะ
เขาให้ริมรส
เอามันไม่มีโซดาเหรอมีโซดาไหม
ฮะ
ในนี้มีโซดาไหม
ก็มีก็เพื่อความสดชื่น ก็จะใส่ไปเพื่อความสดชื่นอันนี้ก็คือเป็นเครื่องดื่มที่แบบว่าเวลาแบบว่าตอนที่แบบว่า ใส่แบบบ่ายๆสายๆมาเราต้องการความสดชื่นที่แบบไม่ต้องการกาเฟอีนอะไรเงี้ยเราสามารถเลือกที่จะเลือกเป็นแบบนี้ได้เครื่องดื่มแบบนี้ได้
ได้เลยค่ะ
ใช่อ่ะแก้วนี้ต่อเลยค่ะ
รสชาติสดชื่นดี
อันนี้เป็นชา
อันนี้ต้องให้พี่ลองอีกใช่ไหม
อันนี้เป็นชาค่ะ คือหนูบอกว่าพี่
เอางี้เดี๋ยวพี่กินน้ำเดี๋ยวแกลองชิมอันนี้ให้พี่ดูก่อนว่ามันอร่อยไหม
ย่ำใดกระเสียกูกินแต่เปลือกเลย
ไม่พี่อยากรู้ว่าเม็ดอันนี้เรากินได้ปะ
อันนี้นะคะ วิธีการกินอันนี้อะไรนะคะ
เม็ดดำๆเนี่ยเม็ดดำๆ
อันนี้อะไรนะคะ
เปลือก อันนี้ชามะนาวเหรอ
ชา โทษนะคะ อันนี้ชาอะไรนะคะ
คาสคาร่า lemon tea ครับ
อ๋อ cascara lemon tea <laughs> วิธีกินนะคะ
เดี๋ยวเอาลิ้นออกมาก่อนเอาลิ้นออกมาก่อนมัน
กินเลมอนก่อน อันนี้เราต้องกินเลมอนก่อนนะคะ
เอากินเข้าไป
เนี่ย ถ้ากินเนี่ยค่าตัวขึ้นไหม เอาพี่ลองกินดูสิ
มันเป็นยังไงบ้าง
ขมปิดเลย คือจะบอกว่า มีความกล้าอย่างเดียวไม่ได้ ต้องชอบด้วยต้องชอบด้วย
ต้องบ้าด้วยไม่ใช่ไม่ชอบโอ้โห
กินสิคะ
เยอะนะอ่ะมาเดี๋ยวลองอันนี้
ชิมเลย
น่าจะเหมาะกับพี่นะชาเปรี้ยวๆ
ใช่
คาสคาร่า เลมอนที
ชื่ออะไรเนี่ยนะ
ส้ม
ส้ม ส้มไม่ดีป่ะ
ไม่ไงมันเป็นเมนูยามบ่าย
สดชื่นดีสดชื่นดี
กินแบบ
มันทำให้สดชื่น
ใช่ ก็คือ2เมนูแรกที่เราแนะนำไปก็จะแบบแอบมีกาเฟอีนเล็กน้อยสำหรับใครที่อยากกินในตอนเช้าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปลุกกระตุ้นให้ตื่น อันนี้สำหรับยามบ่ายก็อาจจะเป็นชาผลไม้อะไรประมาณนี้ กินเพื่อความสดชื่น คือบางคนอาจจะมีนะกินกาเฟอีนตอนบ่ายแล้วนอนไม่หลับ เหมือนหนูเนี่ยถ้าไม่ถึง3แก้วนอนไม่หลับ หมายถึงกาเฟอีนเหรอ
เปล่า
<laughs> โอเคอะไปที่ขนมหวานกันบ้าง
ชิม
มาชิมไปด้วยกันชิมไปด้วยกัน อุ๊ยส้มเก๋ๆนะ
มา
คือจะบอกว่า
เลื่อนให้เลื่อนให้
ร้านอะตกแต่งเป็นสไตล์แบบยุโรป เพราะว่าหนูอะเคยไปอยู่ที่ยุโรปมาก่อน ไปเรียนกศน
ยุโรปหมดเลยว่ากศน
จบ ยุโรปมาไปจบกศนที่ยุโรปมา
อ๋อ
อันนี้ก็จะมีผลไม้จริง เอาชิมสิคะหนูกินเลยแล้วกัน
เฮ้ย
คุณแม่บอกว่าให้กินคำเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเราเป็นสตรี ดูนะคะ
อร่อยไหม สีแดงอันนี้
อร่อยอร่อย
มันแดงมากเลยอ่ะ
จะแอบมีโยเกิร์ตเล็กๆ อร่อยมาก จริงๆคืออร่อย กินเลยค่ะพี่นุ่ม อร่อย อันนี้ก็เป็นนี่สตรอเบอรี่สดๆเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะสตรอเบอรี่ค่ะ
อร่อยไหม
คือสตรอเบอรี่คือหวานฉ่ำกำลังดี ตุ้ยค่ะตุ้ยบลูเบอรี่ค่ะ อร่อยจังเลยค่ะ อย่าเพิ่งหยุดถ่ายนะคะ กินก่อนค่ะ กินให้หมดก่อน อร่อยอ่ะ เดี๋ยวเรามาที่อันนี้กันต่อพี่นม Japanese cake หนูเป็นคนชอบกิน
สังขยา
เค้กมาก Japanese cake
เดี๋ยว Japanese cake
ชีสเค้กหนูเป็นคนชอบกินมากที่สุดในโลก หรือว่าขนมไข่บ้านเรานั่นเอง <laughs> อ่ะชิมเลยแล้วกัน
อย่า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 
อร่อยเนาะ
อย่าช็อกอย่าช็อกอย่าช็อกให้พี่กินก่อน
กูดี คือกินกับผลไม้สดแล้วคือดีมาก เนี่ยพี่ต้องกินใบไม้เข้าไปด้วยนะ
ให้แกลองก่อนมีเยอะ
อร่อยอ่ะ คืออยากจะแนะนำให้มานะคะ ร้านนี้ก็อยู่ไม่ไกลอยู่เราสามารถเลี้ยวบริเวณซอยหน้าโรงเรียนแก่นนครได้ เลี้ยวเข้ามาในซอยไม่ไกลเข้ามาในหลืบนิดหน่อย <laughs> อร่อยจังเลยอ่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้ชิมไปแล้วพี่นุ่มชอบเมนูอะไรเป็นพิเศษคะ
พี่ชอบกาแฟเนี้ย
ชอบกาแฟอันนี้แต่ว่าจำซื้อบ่ได้
กาแฟ อันนี้แหละ
เพราะว่าความพิเศษของเขาคือ
รสชาติมัน
Black Sparkling
เข้ากันได้ดีนะ
อันนี้แหละที่หนูอ่านมาที่แบบ อะไรซูกิซูกิอะไรนั่นน่ะ มันคือ Black Sparkling Yuzu แน่
มันเหมือนมันจะไม่เข้าแต่มันเข้านะส้มกับกาแฟอะไรเงี้ย
ใช่ ก็คือกาแฟส้มนั่นแหละ
กาแฟส้ม
เลมอน สำหรับตับค้างนะคะ ชอบอันนี้นะคะ Strawberry Cocoa <laughs> สตรอเบอรี่ช็อกโกแลต อันนี้ชอบนะคะ เพราะว่าปกติเหมือนที่บอกไปว่าเป็นคนไม่กินสตรอเบอรี่ แต่พอมาเจอสตรอเบอรี่อันนี้แล้วมันคือมันละมุนแล้วมันเข้ากับช็อกโกแลตมาก แล้วพอมันโคเลรวมกัน <laughs> มันดีมากนะคะ เนาะโอเคยังไงก็ฝากร้านด้วยแล้วกันนะคะ อยู่บริเวณหลังสนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่นนะคะ สามารถเข้ามาที่ซอย ตรงข้ามโรงเรียนแก่นนครได้นะคะ เข้ามาจนสุดซอยแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ หรือสามารถนะคะ search หาตามชื่อร้านได้เลยนะคะ ชื่อร้านว่า Pi coffee นะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวรับประทานก่อนนะคะ
ค่ะ โอเค
นี่ค่ะนี่ค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็ได้กลับมาถึงโชว์รูมอย่างสวัสดิภาพแล้วก็ปลอดภัยนะคะ เมื่อกี้ก็คือเร่งพี่นุ่มมากๆนะคะ เพราะว่าง่วงแล้วก็อยากจะได้เครื่องดื่มที่ทำให้สดชื่นนะคะ ก็อยากมาถามพี่นุ่มว่าความรู้สึกตอนที่หนูเร่งพี่อ่ะมันเป็นยังไง
อัตราเร่งในการเร่งแซงนะคะ สุดยอดมากกับเครื่องนาวาร่าตัวใหม่ของเรา
ใช่
นะคะ
คือเหยียบมิดเลยพี่นุ่มเหยียบมิดเลยก็คือด้วยความที่น้องก็ง่วงไง
ใช่
ก็เลยแบบพี่เร่งเร็วคือหนูไม่ไหวแล้ว
รีบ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 พาไปกินรีบพาไปกิน
ก็ด้วยอัตราเร่งนะคะ เครื่องยนต์ 2.3 เทอร์โบคู่ของเรานะคะทำให้เราทั้งสองคนนะคะ ไปถึงเป้าหมายได้ในเวลาที่ต้องการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่มีรถติดนะคะ หรือถนนโล่งนะคะ นี่ก็เหยียบได้ไกลเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่นุ่มฝากเป็นโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่สนใจรถยนต์ nissan นาวาร่าของเดือนนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ nissan นาวาร่าเดือนนี้นะคะ มีดอกเบี้ยพิเศษสุดๆ ไปเลย 0.99% นะคะ
Special Campaign นะคะที่เรามอบให้กับลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าของ nissan นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมช่วยดาวน์หรือว่าช่วยผ่อนนะคะสำหรับเดือนนี้เราจัดหนักจัดเต็มให้กันเลยทีเดียวที่นี่นะคะ ที่ nissan KKT khonkaen นะคะ ยังไงนะคะ เราฝากนาวาร่าพาเลาะไว้ด้วยนะคะ ทั้ง 3 EP ที่เราปล่อยออกไปแล้วนะคะ แล้วก็สามารถติดตามรับชมเราทั้งสองคนและนาวาร่าพาเลาะนะคะ ได้ทางเพจ nissan KKT khonkaen แล้วก็ทาง YouTube Channel นะคะ ช่อง nissan KKT khonkaen ค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราทั้งสองคนนะคะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย